พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ ถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อเอโดซี่คิดว่าหลายคนน่าจะรู้จักเพราะว่าขายมานานหลายปีแล้วนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเขามีตัวแทนจำหน่ายขายผลิตภัณฑ์นี้ด้วย คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการอวดอ้างสรรพคุณนะคะ ในการรักษาโรคต่างๆ ต้องบอกว่าเยอะมากๆคุณอั้น
ครับ
ทีนี้ล่าสุดค่ะทางด้านตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ก็ร่วมมือกับคณะสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ ไปทลายเครือข่ายโฆษณาจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลวงโลกเนี่ยแหละค่ะ ขายความหวังโฆษณารักษาโรคร้ายค่ะ มีการยึดของกลางรวมแล้วมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาทค่ะ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ พลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพ ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค และสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา และรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา แถลงข่าวเปิดปฏิบัติการตรวจค้น สอง จุดค่ะ ตรวจยึดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจำนวน เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ขวดนะคะ มูลค่าความเสียหายมากกว่า สิบ ล้านบาท คือที่เราเห็นเนี่ยมันจะมีทั้งที่ติดฉลากแล้ว แล้วก็ยังไม่ติดฉลากด้วยนะคุณอั้น อันนี้เนี่ยมีการสืบเนื่องมาจากกองกำกับการ สี่ กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยนะคะ ได้รับการประสานงานจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ให้ทำการตรวจสอบโฆษณาจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อเอโดซี่ค่ะ คือเขามีการอวดอ้างนะคะ โฆษณาอวดอ้างสรรพคุณของอาหารเสริมอันเป็นเท็จค่ะ หรือเป็นการหลอกลวง ให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควร และไม่ได้รับอนุญาตด้วยภาพเสียงและข้อความ และต่อมาเนี่ยก็ยังพบว่ามีการโฆษณาจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยี่ห้อเอโดซี่ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆนะคะ โดยการโฆษณาอวดอ้างเนี่ยมีการสรรพคุณในลักษณะที่สื่อหรือแสดงให้เข้าใจว่ารับประทานแล้วจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของร่างกาย หน้าที่การทำงานของอวัยวะ หรือระบบการทำงานของร่างกาย สามารถบำบัดบรรเทารักษา หรือป้องกันความเจ็บป่วยหรืออาการของโรค ซึ่งอาจทำให้ประชาชนเนี่ยหลงเชื่อ เนื่องจากบางคลิปวิดีโอที่ใช้ในการโฆษณาเนี่ยยังใช้บุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับสินค้าด้วย ซึ่งต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยนะคะ เป็นเพียงผลิตภัณฑ์อาหารเสริมค่ะ ไม่ใช่ยารักษาโรค ไม่สามารถโฆษณาในทางป้องกันบำบัด บรรเทาหรือว่ารักษาเป็นคุณสมบัติของยารักษาโรคได้นะคะ โดยมีการอวดอ้างสรรพคุณต่างๆ รวมถึงโรคที่เกิดจากความเสื่อมต่างๆนะคะ โรคที่เกิดขึ้นที่เราเห็นกันบ่อยๆเลยนะคะ เอ่อ มีเบาหวาน ไมเกรน มะเร็ง ภูมิแพ้ เกาต์ โรคตับ โรคไต ไทรอยด์เป็นพิษ นี่แทบจะครอบคลุมหมดแล้วนะ ไอ้โรคร้ายๆ หรือโรคประจำตัวเนี่ย
ครับ
ทีนี้ค่ะ ก็ทางด้านพลตำรวจตรีวิทยาเนี่ยนะคะ ท่านก็บอกว่าอยากจะแจ้งเตือนเนี่ยให้ประชาชนระมัดระวัง แล้วก็ไตร่ตรองให้รอบคอบ อย่าไปหลงเชื่อซื้อผ่านสื่อออนไลน์ ที่โฆษณาหลอกลวง บรรยายสรรพคุณการรักษาโรค บรรเทาอาการต่างๆ หรือว่าสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเกินจริงนะคะ คืออันเนี้ยมันทำให้ผู้บริโภคเนี่ย เขาเกิดความหวังในทางการรักษาโรคไง คือมีความเชื่อมั่นแล้วก็คิดว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวเนี้ยมันจะทำให้เขาเนี่ยคือหายป่วยหรือว่าดีขึ้นจาก
ครับ
เอ่อ โรคที่เขาเป็นอยู่ได้เนี่ยนะคะ ทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจที่จะซื้อ ซึ่งซื้อเนี่ยในราคาที่สูง คือ หนึ่ง ขวดเนี่ยปริมาณประมาณสัก สิบห้า มิลลิลิตร
อ
แต่ราคาเนี่ยเท่าที่เคยดูมาก่อนราคาจะอยู่ที่ประมาณพันกว่าบาทคุณอั้น
ืม ครับ
นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าอันตรายนะบางทีซื้อมากินเข้าไปแล้วเนี่ยคือมันไม่ได้มันไม่ได้ช่วยรักษาโรคแล้วเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบกับร่างกายหรือว่าอาจจะทำให้อาการเจ็บป่วยของเราเนี่ยมันทรุดหนักลงไปอีกด้วยคุณอั้น
ครับ
คืออย่างนี้ไอเอโดซี่เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นการให้ออกซิเจนให้กับเซลล์ในร่างกาย ส่งเสริมการนำกระแสประสาทในร่างกาย กระตุ้นระบบภูมิต้านทานของร่างกาย ปรับสมดุลความเป็นกรดด่างในร่างกายด้วย ก็คือเหมือนกับ เอาเข้าไปเปลี่ยนแปลงข้างในร่างกายเนี่ยแหละ ให้ตัวร่างกายภูมิคุ้มกันร่างกายระบบต่างๆทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็โรคต่างๆเนี่ยมันก็จะหายไป ซึ่งมันก็เป็นโฆษณาหรือว่าการอ้างสรรพคุณที่มันไม่สามารถที่จะมาเป็นยารักษาโรคได้ไง
ครับ ก็คือโฆษณาเกินจริงนะครับ
อืม
แอบอ้างนะครับ ประมาณว่าสามารถที่จะรักษาได้สารพัดโรค
ใช่ค่ะ
ในทำนองนะครับ ครอบจักรวาลนะครับ ก็คือนะฮะ อวดอ้างว่า โอ้โห โรคนั้นเนี่ยนะฮะ ก็สามารถที่จะรักษาได้นะครับ แล้วก็หลายคนก็หลงเชื่อซื้อไปรับประทานนั่นเอง
ใช่ค่ะ อันนี้ก็บุกไปทลายเลยค่ะ มีทั้งที่ติดฉลากแล้ว แล้วก็ยังไม่ติดฉลากด้วย เป็นขวดแบบขาวๆเลยค่ะ ยังไม่ได้ติดฉลากเลย อ่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปฟังผลการแถลงข่าวกันค่ะ
เราสามารถตรวจยึดของกลาง นะครับได้มูลค่ากว่าสิบล้านบาทนะครับ สำหรับปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับเป็นความร่วมมือโดย สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเนี่ยได้มอนิเตอร์ติดตามผลิตภัณฑ์ที่มีการโฆษณา เป็นการลักษณะหลอกลวง เป็นว่าจริงๆก็คือเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม แต่ไปโฆษณาว่าเป็นยา นะครับซึ่งเป็นการเอารัดเอาเปรียบพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ฉกฉวยโอกาสจาก ชาวบ้านนะครับที่ป่วยไม่มีหนทางรักษานะครับก็จะไปพึ่งยาตัวนี้นะครับโดยวิธีการ ทำของเขานะครับก็คือใช้วิธีการ ให้คนมารีวิวนะครับรีวิวโฆษณาชวนเชื่อนะครับว่าเมื่อ บริโภคหรือทานยานี้ไปแล้วเนี่ยจะทำให้ร่างกายแข็งแรงเดินได้จากที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นมะเร็งนะครับสามารถหายได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ทีมงานเปิด รีวิวที่เขาโฆษณานะครับหลังจากนี้ก็จะให้ทางท่าน เภสัชกรวีรชัยนวชัยรองเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาแล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมเนี่ยได้นำเสนอรายละเอียดให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบต่อไปครับ
ครับครับ <coughs> สวัสดีท่านพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับผมในส่วนของปฏิบัติการเรื่องนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจากที่ท่านประธานได้กล่าวนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการร่วมมือกันระหว่าง อย.กับปคบนะครับคือ อย.มีการมอนิเตอร์การโฆษณาผลิตภัณฑ์ที่โฆษณาเกินจริงขายฝันให้ผู้บริโภคนะครับอย่างเคสนี้ก็คือขออนุญาตเป็นอาหารแต่โฆษณาเหมือนมีฤทธิ์เป็นยาเทวดาขายฝันให้กับกับผู้ที่สิ้นหวังแล้วนะครับผู้บริโภคที่สิ้นหวังแล้วนะครับก็ เป็นอันตรายกับผู้บริโภคนะครับซึ่ง หากหลงเชื่อเข้าไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า นอกจากจะสิ้นเปลืองเงินทองแล้วเนี่ยโรคก็ไม่หายอาจจะหนักกว่าเดิมอีกก็จึงเป็นที่มาของปฏิบัติการครั้งนี้นะครับในส่วนของการปฏิบัติการตรวจค้น จับกลุ่มเนี่ยเดี๋ยวจะให้รองผู้กำกับและสารวัตรผู้ปฏิบัติงานนะครับนำเรียนท่านพี่น้องสื่อมวลชนให้ทราบนะครับ
ครับคดีนี้สืบเนื่องจากกองการสี่บกปคบนะครับได้รับการประสานงานจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับให้การตรวจสอบ โฆษณาการจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเอโรซี่ในลักษณะอวดอ้างสรรพคุณของอาหารอันเป็นเท็จและไม่ได้รับอนุญาต ต่อมาเนี่ยพนักงานสอบสวนกองการสี่เนี่ยก็ได้มีการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดนะครับในฐานร่วมกันโฆษณาประโยชน์คุณภาพหรือสรรพคุณของอาหารอันเป็นการหลอกลวง และให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควรแล้วก็ร่วมกันโฆษณาโดยไม่ได้อนุญาต โดยการดำเนินคดีเนี่ยได้ดำเนินคดีไปแล้ว จากการตรวจสอบเฝ้าระวัง ก็ยังมีการโฆษณาจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเอโรซี่เนี่ยผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆอย่างแพร่หลายนะครับมีการโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณว่ารับประทานและมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างร่างกายแล้วก็บำบัดบรรเทารักษาความเจ็บป่วยได้ ซึ่งจริงๆแล้ว ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเป็นเพียงผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ไม่ใช่ยารักษาโรคตามกฎหมายนี่ไม่สามารถจะโฆษณาลักษณะเป็นยารักษาโรคได้และ มีการ จำหน่ายในราคาที่สูง ถึงขวดละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับต่อหนึ่งขวดเนี่ยบรรจุเพียง สิบห้ามิลลิลิตร ประชาชนผู้บริโภคจะต้องเสียเงินจำนวนมากเพื่อจะซื้อไปบริโภคนะครับเพราะว่ามีการปรากฏคลิปการโฆษณา ใช้พรีเซนเตอร์ที่เป็นดาราเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ ตรวจสอบแล้วพบเว็บไซต์ที่ ทำการโฆษณาในลักษณะดังกล่าวเนี่ยรวมถึงเพจ Facebook ด้วย ยี่สิบสอง เว็บไซต์นะครับ ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลย ได้นำผลิตภัณฑ์ เอโดซี่ ที่สั่งซื้อมาจากแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆเนี่ยส่งตรวจที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา นะครับผลตรวจพบว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยจดเป็นผลิตภัณฑ์อาหารแต่แสดงฉลากอาหารไม่ถูกต้องก็คือฉลากระบุส่วนประกอบสำคัญเนี่ยไม่ตรงกับสูตรส่วนประกอบที่ขออนุญาตไว้นะครับก็จึงจัดเป็นอาหารปลอมตามพรบอาหารพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรายี่สิบสี่มาตรายี่สิบเจ็ดวงเล็บสี่ครับครับ
นะครับจากข้อมูลดังกล่าวข้างต้นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ทำการสืบสวนนะครับก็คือหนึ่งก็คือตัวผลิตภัณฑ์สองก็คือตัว ของการจัดจำหน่ายนะครับซึ่งทำการสืบสวนเนี่ยจนทราบถึงว่าผู้กระทำความผิดเนี่ยได้แบ่งเป็นสองส่วนก็คือหนึ่งก็คือบริษัทผู้ผลิตสองก็คือบริษัทตัวแทนผู้จัดจำหน่ายนะครับและได้ทำการทำ นำหมายค้นนะครับเข้าทำการตรวจสอบทั้งสองจุดนะครับคือในพื้นที่กรุงเทพมหานครและ ฉะเชิงเทรานะครับโดยหนึ่งก็คือบริษัทผู้จัดจำหน่ายเนี่ยตั้งอยู่ในเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งสถานที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นแหล่งจัดเก็บนะครับตัวสต็อกสินค้าทั้งหมดนะครับและเป็นแหล่งกระจายสินค้าให้กับตัวแทนนะครับในการจำหน่ายเอโดซี่เนี่ยจะมีการลักษณะการจำหน่ายคือเป็นธุรกิจแบบเครือข่ายนะครับก็คือจะมีการโฆษณาชวนเชื่อให้กับ บุคคลทั่วไปนะครับว่าถ้าหากว่าคุณมาเป็นตัวแทนของบริษัทของ ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยคุณสามารถจะขายได้ในในจำนวนของที่น้อยแต่คือในราคาที่สูงนะครับทำให้เห็นถึงความร่ำรวยในในรวดเร็วนะครับก็คือให้มีคนสนใจมาเป็นตัวแทนให้กับจำหน่ายนะครับส่วนในด้านการตลาดนะครับก็จะมีการโฆษณาชวนเชื่อนะครับว่า ผลิตภัณฑ์นี้ ขายแล้วเนี่ย มีผู้ใช้เป็นจำนวนมากและใช้ได้ผลดีจริงนะครับก็จะมีการกระจายทั่วประเทศนะครับผ่านแพลตฟอร์มต่างๆเหมือนที่เห็นนะครับคือจำนวนยี่สิบสองแพลตฟอร์มนะครับโดยคลิปวิดีโอต่างๆหรือข้อความต่างๆเนี่ย ทางบริษัทผู้จัดจำหน่ายเนี่ยจะเป็นคนทำเองขึ้นมาหมดนะครับแล้วก็จะกระจายให้กับทางผู้ที่มาเป็นตัวแทนนะครับเอาไปเผยแพร่ในเพจ Facebook ของตัวแทนแต่ละบุคคลนะครับซึ่งในการตรวจสอบสถานที่จัดเก็บเนี้ยก็เราได้ทำการตรวจยึดนะครับผลิตภัณฑ์เอโดซี่นะครับจำนวน หกพันสี่ร้อยแปดสิบ ขวดนะครับและก็พยานหลักฐานอื่นเช่นคอมพิวเตอร์นะครับที่ใช้ในการโพสต์ข้อความต่างๆในการโฆษณานะครับนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีนะครับส่วนในส่วนที่สองก็คือ เป็นสถานที่ผลิตนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลวังเย็นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซึ่ง สถานที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นสถานที่ที่ได้รับอนุญาตนะครับให้เป็นสถานที่ที่ผลิตอาหารนะครับแต่ทางเจ้าหน้าที่ อย.เนี่ยได้เข้าทำการตรวจสอบ เรื่องเกี่ยวกับสุขลักษณะนะครับผลการตรวจสอบพบว่าไม่ผ่านเกณฑ์ จี เอ็ม พี ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับก็เลยมีการตรวจสอบอย่างเข้มข้นนะครับพอการตรวจสอบอย่างเข้มข้นปุ๊บก็คือตัวเป้าหมายของเราคือผลิตภัณฑ์เอโดซี่นะครับก็เลยตรวจสอบว่า ผลิตภัณฑ์เอโดซี่เนี่ยมีวัตถุดิบอะไรบ้างมีการขั้นตอนการผลิตอย่างไรนะครับจนทราบว่านะครับ ในการตรวจสอบเอกสารเนี่ยพบว่า เอกสารการเบิกจ่ายวัตถุดิบในการที่จะนำมาผลิตเอโดซี่เนี่ยมีตัว ส่วนประกอบนะครับเพียงห้าชนิดนะครับแต่สูตรที่ได้รับอนุญาตจากอย.นะครับมีทั้งหมดสิบสามชนิดซึ่งห้าชนิดกับสิบสามชนิดเนี่ยมีความแตกต่างกันในจำนวนแล้วสองก็คือชนิดทั้งห้ากับสิบสามเนี่ยมีตรงกันแค่อย่างเดียวก็คือ toxic acid นะครับก็นั้นแค่ตัวเดียวนั้นที่อยู่ในตัวยาของ เอโดซี่ที่ขายตามท้องตลาดนะครับแต่ได้รับอนุญาตจริงๆคือส่วนประกอบต้องประกอบทั้งหมดสิบสามตัวนะครับจึงคิดว่า สิ่งที่อยู่ในนี้อาจจะ ไม่ถูกต้องตามที่ขอจากอย.นะครับซึ่งคิดว่าอาจจะเป็นเข้าเครือข่ายเข้า ในลักษณะของเป็นอาหารปลอมนะครับแล้วก็ได้ทำการตรวจยึดนะครับตัวผลิตภัณฑ์เอโดซี่นะครับ ตัว ขวดเปล่านะครับกล่องนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆครับ นำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีนะครับซึ่งรวมแล้วทำการตรวจค้นจำนวนสองจุดเนี่ยเราทำการตรวจยึดนะครับผลิตภัณฑ์เอโดซี่เนี่ยจำนวน เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ขวดนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอโดซี่ที่ยังไม่ได้ ติดฉลากหรือว่ายังไม่บรรจุหีบห่ออีกจำนวนหนึ่งนะครับนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีรวมของกลางแล้วประมาณสิบล้านบาทนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยการกระทำของการกระทำความผิดของทางผู้ผลิตและ ผู้จัดจำหน่ายเนี่ยก็จะมีความผิดสองอย่างก็คือหนึ่งก็คือผลิตนำเข้าเพื่อจำหน่ายหรือจำหน่ายอาหารปลอมนะครับ ระวังโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสิบปีนะครับและปรับตั้งแต่ ห้าพัน บาทถึง หนึ่งแสน บาทนะครับส่วนที่สองก็คือโฆษณาคุณประโยชน์นะครับคุณภาพหรือสรรพคุณของอาหารอันเป็นเท็จหรือเป็นการหลอกลวงให้เกิดความ หลงเชื่อโดยไม่สมควรนะครับระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับส่วนของกลางที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและทางอย.ได้ทำการตรวจยึดเนี่ยก็คือทางอย.เนี่ยจะได้ทำการส่งตรวจนะครับวิเคราะห์คุณภาพทางวิชาการนะครับการปลอมปนอาหารแผนปัจจุบันยาแผนปัจจุบันในอาหารนะครับนักกรมวิชาการแพทย์นะครับหากพบว่ามีสารต้องห้ามนะครับก็จะเป็นความผิดเพิ่มเติมก็คือจำหน่ายอาหารไม่บริสุทธิ์นะครับ ตามพรบอาหารพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองครับผม